การเดินทางเพื่อค้นหาผู้กล้า บุกทุกซอกทุกมุมในโรงเรียน เมื่อความรู้ที่เด็กๆมีเปลี่ยนเป็นหนังสือให้ห้องสมุดของโรงเรียนได้ ถึงเวลาแล้วที่จะรวบรวมความกล้ามาเฉิดฉายกัน ใน ท้าให้อ่าน สัปดาห์นี้มาพบความน่ารัก
ห่วงใยหรือลำไย
ห่วงใย
ความป่วน
เมนูที่เราอยากกินมากครับ เม
แกงจืด
แกงจืดใส่อะไรครับ
ใส่หอย
ที่จะมอบเสียงหัวเราะแบบนี้ให้กับทุกคน พบกับพี่กบกันเลยครับ
พร้อมจะระเบิดความสนุกกันหรือยังจ๊ะ สวัสดีครับนี่คือท้าให้อ่านพี่กบยืนอยู่ที่นี่ครับโรงเรียนประชาอุปถัมภ์แน่นอนวันนี้มีคำถามเจ็ดข้อแจกหนังสือเต็มๆห้าสิบเล่มได้เวลาที่จะแรนดอมผู้ที่จะมาตอบคำถามกับเราแล้วไปจ้า
โรงเรียนประชาอุปถัมภ์เรียนที่นี่เหมือนได้มาบ้านหลังที่สองไม่มีผิด โรงเรียนบอกว่าเด็กๆที่นี่ไม่ใช่แค่เรียนดีแต่ต้องเรียนอย่างมีความสุขด้วยครับ อย่างแรกเลยไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยเพราะที่นี่ให้ความสำคัญเรื่องนี้แบบยืนหนึ่ง คุณครูดูแลเอาใจใส่เด็กๆเป็นอย่างดี เรื่องการเรียนก็ทันสมัยขยันอัปเดตเทรนด์การสอนแบบใหม่ๆตลอดเวลาเปิดโอกาสให้เด็กๆได้เรียนรู้ฝึกคิดและกล้าแสดงออก มีศาลารักการอ่านสุดชิคให้เด็กๆได้เลือกหยิบหนังสือไปอ่านได้ตามที่หัวใจมันเรียกร้อง พอมาเรียนแล้ว happy ผลลัพธ์ที่ได้ก็เลิศตามเด็กๆกวาดรางวัลมาเพียบที่ประชาอุปถัมภ์เรียนที่นี่คำว่า happy ไม่เกินจริง เอาละครับได้เวลาท้าเจอเป้าหมายแล้วรีบเข้าชาร์จกันเลยดีกว่า
สวัสดีครับ น้องสะดวกจะพูดคุยไหม อ่าสะดวกปรบมือ สะดวกเลยนะฮะ ปออะไรจ๊ะ
ปห้าค่ะปหนึ่งทับสาม
คุณได้ภาษาไทยกี่เกรดอะไรอ่ะ
เกรดสี่
เกรดสี่ปรบมือให้น้องหน่อย ตัวอย่างภาษาไทยที่มีคำว่าใหญ่
ใจแมงมุม
ใหญ่แมงมุม
ใยไหม
ใหญ่ไหมอ๋อ อย่ายอมแพ้
ห่วงใย
ห่วงใยข้อนี้แจกห้าเล่มนะครับคำถามถามว่าเมื่อเวลา เราไม่สบาย พ่อแม่จะรู้สึกอย่างไร ระหว่าง ห่วงใย หรือลำไย ห่วงใยหรือลำไย
ห่วงใด
อ๋อพ่อแม่เป็นผลไม้ลำไยไหม พ่อแม่ไม่ลำไยแล้วพ่อแม่จะอะไร
แตงโม
ต้องแตงโมเรา ใช่แล้วพ่อแม่ต้องแตงโมเราห้ามลำไย พ่อแม่ห่วงใยหรือลำไย
ห่วงใย
ห่วงใยแปลว่า
ดูแล
ฮะ
ดูแล
ดูแลอะไรบ้าง
เป็นห่วง เช็ดตัวให้ค่ะ
เช็ดตัวให้เช็ดหัวไหม
เช็ดค่ะเช็ดทุกอย่างค่ะเช็ดทุกตัว
เช็ดทั้งตัวเลย
เพราะว่าแม่ห่วงใยค่ะ
เพราะว่าห่วงใยเอาละเวลาเราไม่สบายพ่อแม่รู้สึกอย่างไรตอบว่า
ห่วงใย
ตอบมาแล้วห่วงใยนะ เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง คุณผู้ชมครับตอนนี้น้องๆจะไปเรียนที่ไหนสักที่นะแต่ว่าเราก็ขอถามก่อนแล้วกันปั๊บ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 คุณครูขออนุญาตแป๊บนึงครับ สวัสดีครับปออะไรจ๊ะ น้องๆปสามนี่ก็เรียนภาษาไทยกันแล้วนะคำว่าหน้ารู้จักไหม เอาเป็นคำว่าหน้าแล้วกันน้องๆรู้จักหน้าอะไรกันบ้าง
หน้าตาค่ะ
หน้าตาหน้าตาอย่างไรมีเสน่ห์
น่ารัก
ฮะ
น่ารัก
ทำตัวยังไงให้น่ารัก อี คราวนี้น้องๆรู้จักสิวไหม แล้วรู้จัก ฝ้าไหมฝ้าคือ
เพดานเพดาน
เพดาน <laughs> แจกห้าเล่มนะครับเกี่ยวกับหน้านะครับ คำถาม สถานการณ์วิกฤตอันตรายมีชื่อเรียกว่าอะไรครับระหว่างหน้าสิวหน้าฝ้าหรือหน้าสิวหน้าขวาน
หน้าสิวหน้าขวานคือไม่กล้าอะไรเลย
มันคือยังไงไม่กล้าอะไรเลย
เพราะว่ากลัวขวานมันบาด
หัวขวานมันบาดอ๋อแล้วทำไมไม่ใช่หน้าสิวหน้าฝ้าวิกฤตอันตราย
เพราะว่าหน้าสิวหน้าฝ้ามันสามารถทายาแล้วรักษาหายได้ แต่ว่าหน้าสิวหน้าขวานมันเป็นของมีคม
โอ้ เพราะฉะนั้นสถานการณ์วิกฤตอ่ะ
กลัว
สถานการณ์วิกฤตหน้าอะไรฮะ ตอบว่าหน้าสิวหน้าขวาน เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง โอเคยอดเยี่ยมจบตรงนี้ไปนะฮะเราเห็นฝั่งนู้นนะฮะคุณผู้ชม อันนี้คือ หันมาเจอพอดี ครูครับ ขออนุญาตตะกี้นี่พี่เขาถามแล้วตอบไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเกี่ยวกับหน้าสิวหน้าขวานสิบเล่มสถานการณ์หน้าสิวหน้าขวานก็คือวิกฤตอันตราย แล้วสิ่วขวานคืออะไรต้องตอบให้ถูกสองอย่างมา อันไหนสิ่วไหนขวาน
อันนี้สิ่วครับ อันนี้ขวาน
สิ่วทำอะไรครับ
สิ่วไว้แกะสลักไม้ครับ
แกะเป็นรูปอะไรอ่ะ
วงกลมครับ
เขาโอ้โหช่างซื้อซิลมาแกะรูปวงกลม นะเป็นงานศิลป์เลยใช่ไหมฮะอ่าแล้วขวานอ่ะ
ไว้ตัดไม้ครับ
ต้นอะไรครับ
ต้นไทรครับ
ตัดต้นไทรนะ โอ้โห โอ้เขาตัดไปทำอะไร
ตัดไปขายครับ
ตัดต้นไทรไปขาย
หรือเอาไปสร้างบ้านก็ได้ครับ
เอาต้นไทรไปสร้างบ้านอันไหนซิวไหนขวาน
อันนี้สิ่วนี้ขวานครับ
ขวานทำอะไรครับ
ตัดต้นไม้ครับ
ต้นอะไรครับ
ต้นทานตะวันครับ
ต้นทานตะวัน อ่าแล้วซิวทำอะไรซิว
เอาไว้แกะสลักไม้ครับรูปยาวๆครับ
รูปยาวๆเลยนะเออต้องตอบแล้วนะครับหน้าซิวหน้าขวานไหนซิวไหนขวาน ซิวฮะ อันนี้คือ
ซิวครับ
และขวาน ชูกล้อง อันนี้คือ
ขวานครับ
ตอบมาแล้วซิวและขวานเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง ห้องคอมพิวเตอร์
แล้วก็มาที่ เอ็ม พี ปหนึ่งนะอันนี้ปหนึ่งนะครับคุณผู้ชมนะ
ปึ๊บสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับชั้นป
หนึ่งทับหนึ่ง
หนึ่งทับหนึ่งนะฮะซึ่งก็จะมีความรู้เกี่ยวกับภาษาไทยคำว่าพอง คืออะไรฮะ
คือสัตว์ตัวไหนที่พองตัวได้คือเฉพาะอึ่งอ่าง
อึ่งอ๋ออึ่งอ่างพองเคยเห็นอึ่งอ่างพองที่ไหน
ตอนฝนตกในนา
แล้วมันร้องไหม
มันร้อง มันได้เสียงอาก อา
อ๋อ อันนี้ประสบการณ์เรื่องของการพอง พองรู้จักอะไรบ้าง
ไข่ เวลาเวลาตอกไข่แล้วทอดมันจะพอง
อ๋อตอกไข่ทอดจะพองเสียงดังยังไงเวลาไข่ทอดแล้วพองขึ้น
บก
ปอกปุ๊บ
บุก บุก
ใช่น้ำมันดังปุ๊กปุ๊กเออข้อนี้แจกห้าเล่มนะครับเกี่ยวกับพองข้อใดคือดินสอพองมา
ว่าแล้ว
หรืออันนี้ดินสอพอง
ขนม แปรงฝาหน้าตาสงกรานต์
แล้วไหนดินสอพอง
นี่
อันนี้คือดินสอพองแล้ว
ใช่เลยครับ
มันพองยังไง
มันใหญ่กว่าดินสอปกติอีก เพราะว่าดินสอปกติมันจะมันเลยเล็กลง แต่ดินสอพองเนี่ยมันจะใหญ่กว่า
เออ
อะไรดินสอพองก็ต้องอันนี้อยู่แล้ว
อันนี้เหรอ
อันนี้แค่ใหญ่เฉยๆ แต่อันนี้มันพองครับ
เฮ้ยอันนี้เรียกว่าอะไร
เรียกว่าดินสอใหญ่ครับ
ดินสอใหญ่ดินสอพองคืออันไหนหยิบเลยฮะ ชูกล้องเลยฮะ โอ้โห เขาไว้ใช้เมื่อไหร่อันนี้
เขาเอาไว้ใช้ เขียนบนหน้าครับ
เขียนหน้าวันไหนครับ
วันสงกรานต์ครับ
ใครเป็นตัวแทนดีครับ นี่แหละนะภูริศนะภูริศต้องตอบละอันไหนดินสอพองชี้ และภูริศชี้อันนี้นะฮะดินสอพอง เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง นี่แหละครับดินสอพองนะฮะ อันนี้มันก็ดินสอนั่นแหละครับผมดินสอใหญ่ๆ อุ้ยขออนุญาตครับครูครับ ผมขอมาถ่ายรายการหน่อยนะครับครูครับเอาละครับผม เมนูที่เราไปตลาดแล้วก็สามารถซื้อหามาได้เราก็อยากกินมากครับ เม
แกงจืด
แกงจืดใส่อะไรครับ
ใส่หอย ผัดกะเพราใส่พริกหยวกครับ
มีเมนูซึ่งจะเกี่ยวข้องกับคำถามในวันนี้นะครับ มาฮะ แทนช่วยอธิบายหน่อยนี่คืออะไร
น่าจะเป็นแบบต้มแซ่บมั้งฮะ
ต้มแซบอะไรฮะ
ขาหมู
ต้มแซบขาหมู อะไรฮะ
ต้มแซ่บโครงซี่โครงหมูครับ
ต้มแซบซี่โครงหมูอ่าอันนี้ล่ะ
ซี่โครงหมูครับ
ซี่โครงหมู นี่ล่ะ
กระดูกหมู
กระดูกหมู เอ้าเคยกินไหม
เคยครับ
เคยไปกับกับใครครับ
กับพ่อกับแม่ครับ
แล้วก็สั่งว่า
หมูต้มซี่โครงหมูครับ
หมูต้มซี่โครงหมู หมูต้มซี่โครงหมูอ้าว โอเคแล้วเขาคนขายบอกว่า
หมด หมด หมด
อ้าว เอาละครับคำถาม เล้งคือส่วนใดของหมู ระหว่าง กระดูกสันหลังหรือขาหน้า
ขาหน้าครับ
ดูยังไงครับตรงไหนขาหน้า
มันเป็นแบบกระดูกครับ
เออเห็นกระดูกนะฮะแล้วก็
มันดูเนื้อมันน้อยๆอะครับ
เออขาหน้าหมูจะเนื้อน้อยอ่าคิดว่าอะไรครับ
กระดูกสันหลังครับ
ดูจากตรงไหนฮะ
มันดูมีกระดูกเยอะครับ
เออเอาแล้วขา
ขาหมูมันจะเนื้อเยอะกว่าครับ
รู้ได้ยังไงครับ
เพราะเคยกินครับ มันก็จะเนื้อเยอะกว่า แล้วก็มีหนังเยอะด้วยครับ
อ๋อและนี่ลักษณะยังไงครับ
มันดูนุ่มกว่าครับ แล้วมันก็ดูกระดูกเยอะกว่าด้วยครับ
อ๋ออ่ะพี่พี่ว่าไงว่าไงครับ
ผมว่าน่าจะเป็นกระดูกสันหลังครับ
เออเพราะอะไรครับ
ผมว่ามันน่าจะมีข้อต่อสักนิดหนึ่ง
อืมอืม
แล้วก็ผมว่าขาหมูเนื้อน่าจะเยอะกว่านี้
เอาละครับต้องหาตัวแทนตอบนะครับคิดว่าใครเหมาะสมฮะ ผู้ถูกเลือก ตัดสินชะตากับคำถามที่มอบให้สิบเล่มให้กับโรงเรียน นี่คือส่วนใดของหมูระหว่าง กระดูกสันหลังหรือขาตอบว่า
กระดูกสันหลังครับ
ตอบมาแล้ว กระดูกสันหลังเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
นี่คือต้มเล้งรสชาติแซ่บของโปรดของใครหลายคน ที่มาของชื่อเล้งก็คือชื่อเรียกของกระดูกสันหลังหมูนั่นเองครับ ชาวจีนจะเรียกว่าเอียเล้ง เป็นกระดูกสันหลังส่วนที่มีเนื้อติดอยู่นิดหน่อยนำมาเคี่ยวกับน้ำซุปจนได้รสชาติหวานหอมปรุงรสด้วยน้ำปลามะนาวพริกขี้หนูสุดแซ่บบอกเลยว่าอร่อยจนต้องร้องซีด
ขออนุญาตนะครับสวัสดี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 ครับ ตอนนี้เราอยู่กับชั้นป
ห้าทับหนึ่งครับ
สัตว์ทะเลเอาแบบสองอย่างเลยนะครับนั่นก็คือปู กับหอย ปูรู้จักอะไรบ้าง
ปูม้า หอยนางรมครับ
ปูที่รู้จักคือปูอะไรครับ
ปูนาครับ
เราแจกหนังสือให้โรงเรียนห้าเล่มกับคำถามซึ่งเกี่ยวกับปู กับหอยนี่แหละอ้าวภาพมา ภาพคำถาม คำถามคือในภาพนี้ คือปูหรือหอย และต้องตอบให้ได้ด้วยว่าถ้าเป็นปูปูอะไรถ้าเป็นหอยหอยอะไร
ปูครับ ปูครับ
ฮะ
ปูครับ
ยังไงยังไงอธิบาย
ปูปูปูเสฉวนครับ
แล้วถ้าเป็นปูเปลือกเป็นหอยได้ยังไง
ปูไปแอบเอามาครับ
ปูไปแอบเอามาไปแอบเอาที่ไหน
ที่ใต้ทะเลครับ
เอาเปลือกหอยมาทำไม
ปกป้องตัวเองครับ จะได้ไม่มีเต่ามากินครับ
โอ้ให้มันแข็ง นี่ปูหรือหอย
ปูครับ เพราะมันมีขาครับ
แล้วถ้าหอยอ่ะ
หอยไม่มีขาครับ
โอ้ คุณผู้ชมเห็นขาไงอ่ะสรุปคำตอบให้ใครเป็นตัวแทนตอบครับชี้เลยฮะ
นี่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 ครับ
ฮะ
ครับ
โอ้ชี้ตัวเองเลยนะโอเคฮะ และเป็นปูชนิดใดตอบว่า
ปูเสฉวน
ตอบมาแล้วปูเสฉวนเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
นี่คือปูเสฉวนครับ เป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง พวกมันไม่มีเปลือกแข็งๆห่อหุ้มร่างกาย อย่างปูหรือกุ้ง ทำให้ต้องหาเปลือกหอยฝาเดียวมาครอบร่างกายเอาไว้ โดยร่างกายจะยึดกับเปลือกหอยด้วยสองขาหลัง แล้วใช้สองขาหน้าในการคุ้ยเขี่ยซากพืชซากสัตว์เป็นอาหารครับ ถ้าอยากเจอสัตว์ชนิดนี้ ไปดูได้ตามชายหาด บอกเลยว่าเพียบ
Please please สวัสดีครับ ขออนุญาตคุณครูครับผม How how long have you been living in Thailand?
In Thailand for about five years now.
Five year นะครับคำถามในข้อนี้เกี่ยวข้องกับเครื่องดนตรี ซึ่งเป็นภาคอีสาน
Yeah, I like Isan music.
เป็นยังไงฮะ อีสานต้องดนตรียังไง ตึงตึงตึงอ่ะอ่ะนะอ่ะตึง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 จะอ่ะตึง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 นี่ครับ แสดงว่า รู้จักอีสาน
Yes, it's very good
อีสานที่รู้จักคือเรียกว่าอะไรหมอ
exercise. <laughs> Molam.
หมอลำ โอ้รู้จักจริงข้อนี้แจกให้สิบเล่มนะครับให้กับโรงเรียนนะครับคำถามข้อใดเป็นอุปกรณ์ที่สามารถทำเป็นเครื่องดนตรีได้ อันนี้เป็นได้ไหมฮะตำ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 แต่ตำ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 โอ้โห อีกอันหนึ่งมาอันนี่ครับ นี่ฮะเหลือนี้ นี่ อันนี้ถ้าจะถ้าจะทำทำยังไงเอาที่อะไรอะไร อันนี้คืออะไร
โอ่ง
โอ่งอ่าเอาโอ่งถ้าจะทำเครื่องดนตรีทำยังไงกับโอ่งนี้ ถ้าคิดว่าโอ่งโอ้เออเป็นไปได้ คิดว่าใช่ไหม
Yeah, it sounds like um, he's practicing his skills, skills to play music.
เอา อ๋อสามารถที่จะนำมาเป็นเป็น skill อันหนึ่งเนาะในเครื่องเคาะนะ อันนี้คือภาษา
Papaya salad sometime.
เฮ้ย เมนูที่พลาดไม่ได้คือส้มตำเพราะฉะนั้นนะ เครื่องดนตรีน่าจะเป็นชิ้นใดระหว่างสองนี้นะครับ คือตอบว่า
The golden one.
อันนี้ครับ มอบให้ครูเลยครับ เล่นยังไงครับครูโชว์โชว์แตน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 คือเคาะอย่างนี้นะเคาะอย่างนี้นะ
Can change the the tone.
เออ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 อ่ะโอเคตอบมาแล้วว่าชิ้นนี้นะฮะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
นี่คือไหซองครับ เป็นเครื่องดนตรีที่ชาวอีสานใช้คุมจังหวะ มักวางเรียงกัน สี่ถึงห้า ลูก โดยด้านในไหจะมีสายยางหรือหนังสติ๊กขึงพาดผ่านปากไหไว้ เวลาเล่นเขาก็จะใช้นิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้ เกี่ยวสายหนังยางขึ้นมาแล้วปล่อย ทำให้เกิดเสียงทุ้มคล้ายกับเสียงเบส ปัจจุบันวงดนตรีอีสานใช้เบสแทนไหซอง การดีดไหซองจึงเป็นเพียงการโชว์ลีลาการฟ้อนรำดีดไหของนางไหเท่านั้นครับ
วันนี้โรงเรียนประชาอุปถัมภ์สะสมหนังสือไปเต็มๆห้าสิบเล่ม ครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนต้องติดตามชมนะครับ สามารถคอมเมนต์มาได้ อยากให้ทีมงานบุกไปถามคำถามถึงในโรงเรียนนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่กับท้าให้อ่านครับ สวัสดีครับ